เรื่องมันเป็นยังไง
ก็คือ ลูกมาปีที่แล้วลูกมาบวชให้ลู
มาด้วยเหตุผลอะไร
ก ลูกแท้งหนึ่งคนแล้วก็กุมารสองค่ะทั้งหมด45วัน
45 วันเหรอแล้วไงต่อ
ค่ะ 45วันแล้วลูกก็ปฏิบัติก็คือทำปกติเข้าออกตามเวลาอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ ทั้งวันทุกวัน
ตามกฎกติกา
ฮะ
ปฏิบัติตามกฎ
ค่ะใช่ใช่
ที่ไหน
ที่นี่ค่ะ
ที่นี่นะอ่ะโอเค
ค่ะแล้วทีนี้ตอนก่อนจะออกไปอ่ะลูกนั่งสมาธิอยู่แล้วทีเนี้ยในสมาธิอ่ะลูกเห็นแม่วันอ่ะจับมือลูกขึ้นเวที
จ้ะ
แล้วแม่วัน
ในสมาธิเหรอ
ใช่ค่ะแม่วันบอกว่า ผู้หญิงคนเนี้ยออกไปแล้วจะโชคดีกว่าทุกคน
จะอะไรนะ
โชคดีกว่าทุกคน
อ๋อ
ค่ะก็เฉยๆก็คิดว่ามันเป็นมารหรือเป็นอะไรก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังแต่ก็ไปกอดขอบคุณแม่วัน แล้วทีนี้พอออกไปอ่ะลูกก็ขอน้ำมนต์หลวงพ่อ
ขออะไรนะ
น้ำมนต์ค่ะ
น้ำมนต์เหรออ๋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 อ
ค่ะหลวงพ่อไปแล้วก็ยาหอมลูกเป็นหอบหืด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นภูมิแพ้
อ๋ออ๋อ
ลูกก็ทานอยู่ตลอดก็ไม่ต้องใช้ยาพ่น
เหรอ
ใช่ค่ะปกติถ้าเดินเข้าไปในร่องสับปะรดเนี่ยมันจะเป็นละอองใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
นั่นแหละมันจะแพ้มันจะหอบแล้วลูกก็ทานยาหอม ใช่ไหมคะมันก็หายแล้วทีนี้ ก็การทำไร่อ่ะ มันเป็นการที่ทำง่ายขึ้นเพราะแฟนน่ะเอาน้ำมนต์หลวงพ่อไปใส่ปุ๋ยเราทำปุ๋ยเป็นถัง
แฟนเธอเชื่อเหรอ
เชื่อในสิ่งที่หนูทำแต่เขาไม่มาปฏิบัติ
ไม่ ไม่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้เหรอ
<laughs> เชื่อค่ะเชื่อเขาสวดมนต์ทุกคืน
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะเขาสวดมนต์เขาปฏิบัติของเขาเองแล้วทีนี้
โอเค
ลูกอ่ะลูกชายซึ่งแต่ก่อนคุยกับแม่เนี่ย นิดนึงเขาก็จะชกประตูแหละเขาไม่พอใจแต่พอกลับไปอ่ะปีที่แล้วเขากอดเรา
เขากอดเรา ไม่เคยกอดมาก่อนเลย
เขาดึง ไม่เคยค่ะไม่เคยลูกชายไม่เคยเลยแต่ทีนี้ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ซอฟต์ลงเขาก็ใจเย็นเขาก็พูดรู้เรื่อง แล้วพอปีนี้ ลูกก็พอมีโอกาส ลูกก็เลยมา
ไม่แล้วยังไงไอ้น้ำมนต์เธอไปกี่ขวด
ทำให้แม่ วันนั้นเอาขวดใหญ่ขวด6 ลิตรไป4 ขวดค่ะ
6 ลิตรไป4 ขวด
ทุกวันนี้ยังอยู่บ้างก็มีอะค่ะไม่ได้ใช้หมดก็ใช้ทีละนิดทีละหน่อย
หก เอาแล้วเธอไปทำอะไร
ก็ไปข้อหนึ่งคือไปใส่น้ำดื่มน้ำดื่มกันทั้งบ้านข้อที่สองเอาไปผสมปุ๋ยปุ๋ยเราทำปุ๋ยหมักขี้ไก่ไว้ปุ๋ย 1,000 ลิตรนะคะเอาน้ำใส่จนเต็มแล้วก็หนูจะเอาขวดเล็กๆเนี่ยค่ะใส่ไปครึ่งขวด
อ่า อ่าอ่า น้ำมนต์ใส่เข้าไปในปุ๋ยน้ำนั้นด้วย
ใช่ใส่ไปในปุ๋ยแล้วแฟนอ่ะจะชอบเอาน้ำปุ๋ยอันเนี้ยขึ้นไปใส่สับปะรด
เหรอ
ซึ่งคนอื่นเขาก็ไม่ทำแล้วพอถึงเวลาหยอดอ่ะคือต้นมันอุดมสมบูรณ์มากเลยถึงเวลาหยอดเราก็หยอดแต่ มันออกทุกต้น ซึ่งมันจะมีต้นสาวกับต้นตอใช่ไหมคะของเราเป็นต้นตอออกทุกต้นแต่ของเขาเป็นต้นสาวต้นสาวนี่มันยังไงมันต้องออก100%ของเขาไม่ออก
เออ
ออกมั่งไม่ออกมั่ง
คือต้นของเราพูดง่ายไม่ต้องหวัง100%ใช่ไหม
ไม่หวังค่ะไม่หวังเลยแต่ออกหมด
แต่มันก็ยังออกให้ได้
ออกหมดออกหมด <chuckles>
เหรอ เอาน้ำมนต์ไปหยอดทีละต้นหรือไง
ไม่ค่ะออกหยอดใส่ถังปุ๋ยใหญ่ใช่ค่ะ
ใส่ถังใหญ่ แล้วถังใหญ่ไปพ่นอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ทำอย่างนั้นนะคะ
พ่นกี่ครั้งอ่ะ
ก็จะดู
ตามโอกาส
แล้วแต่โอกาสว่าเออตอนนี้ว่างนะต้นเริ่มโทรมแล้วนะฝนไม่มีอะไรเงี้ยแต่ยิ่งถ้าน้ำฝนมายิ่งผสมกันไปเลย
อ่าแล้วเป็นไงรสชาติ
ก็อร่อยค่ะ แกนเขาปกติแกนเขาจะมีใหญ่แล้วมันจะเป็นกากใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นกากมันจะนิ่มแกนสับปะรดได้ค่ะทานได้เลย
เออเออเออ ทานได้เลยเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ ต้องรู้ด้วยเฉพาะตนใช่ไหมคะ
เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
พันก็พันเหมือนกับชาวบ้านเขาเหรอ
เหมือนกันค่ะ
แต่ผลที่ได้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันของเราจะ
อ่ะ
ซึ่งปกติอะสับปะรดไร่หนึ่งอะค่ะถ้าออกอย่างดีที่สุดจะได้7 ตัน
7 ตัน
7 ตันถ้าออกทุกต้นเลยค่ะได้7 ตันแต่ของลูกอะมันจะเป็น1 ไร่กับ3 งานได้11 ตันเป็นตอซึ่งตอเนี่ยเขาจะไม่คาดหวัง
เหรอ
ใช่ค่ะ ราคาก็ดีแล้ว มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์
คำถามก็คือว่า สมัยก่อนเธอก็ทำแบบเนี้ย
ใช่
แต่ไม่ได้ใส่น้ำมนต์
ใช่ค่ะไม่ได้
ผลที่ได้เป็นไง
หยอดไม่ค่อยออกถ้าต้นไม่อุดมสมบูรณ์จริงๆจะไม่ออก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ทำวิธีเดิมนั่นแหละ
เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
ชาวบ้านก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาจะเน้นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใช่แต่ลูกไม่มีลูกไม่มีปัจจัยลูกไม่ซื้อ
ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ด อ่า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 
ลูกใช้ขี้ไก่ทำเป็นถัง
ไอคนที่ทำแบบเธอเขาก็ได้ผลแบบประมาณนี้แต่ว่า มันจะแตกต่างกับการใส่น้ำมนต์กับไม่ใส่น้ำมนต์เหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
การใส่น้ำมนต์นี่ทำให้เธอเห็นเลยแล้วใส่ทุกครั้งเลยป่ะ
ก็ถ้าน้ำหมดถังใหญ่ก็เติมน้ำแล้วก็จะใส่อีก
ก็เติมเข้าไป อ๋อ
ใส่อีกค่ะ
แฟนเธอเชื่อแล้ว
เชื่อค่ะเชื่อก็เดี๋ยววันที่29เดือนเนี้ยลูกจะลาศีลก็จะให้มากราบหลวงพ่อด้วย
เขามารับ สาธุเออดีแล้ว
ค่ะน้อมกราบลาขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาด้วยนะเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ น้ำมนต์ น้ำมนต์ทำได้หลายอย่างเว้ย
<chuckles>
มีอะไร